ครับสวัสดีครับผมในฐานะตัวแทนของกลุ่มบริษัท True นะครับก็มีความยินดีอย่างมากนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทาง Brand Age แล้วก็ลูกค้าทุกคนนะครับที่ร่วมกันนะครับมีผลโหวตให้กับเราเนี่ยเป็น แบรนด์อันดับหนึ่งนะครับก็ปีนี้เราได้2รางวัลนะครับก็จะมีทั้ง Top Digital Brand Award แล้วก็ยังเป็น Most Admired Brand นะครับซึ่งตัว Most Admired Brand เนี่ยเป็นปีที่9ติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็แบรนด์เรายังไม่หยุดแค่นี้ครับปีนี้เป็นปีที่9เรายังจะก้าวต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่าโควิด -19 สอนอะไรกับแบรนด์เราบ้างนะครับ2ปีที่ผ่านมาเนี่ยพฤติกรรมพวกเราหรือแม้กระทั่งลูกค้าเราเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ คนอยู่บ้านเยอะขึ้นนะครับ เลี่ยงไม่ได้เลยครับว่า Product ของเราเนี่ยหรือว่า Service ของเราเนี่ยเข้ามามีส่วนในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะครับเราเจอพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับเรียนรู้จากผู้บริโภคนะครับเปลี่ยนมาเป็นนวัตกรรมใหม่ๆเป็น service ใหม่ๆนะครับเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ความต้องการของคนในบ้านนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่แบรนด์เราเนี่ยยึดมั่นที่จะทำต่อไปนะครับ รางวัลอันนี้เนี่ยเป็นกำลังใจและก็แรงผลักดันที่ดีมากๆที่จะให้ทีมงานชาว True ทุกคนนะครับมุ่งมั่นพัฒนานะครับนวัตกรรมแล้วก็บริการต่างๆนะครับให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะครับเซิร์ฟนะครับบริการให้กับลูกค้าเน็ตบ้านนะครับให้อยู่บ้านอย่างมีความสุขครับขอบพระคุณครับ